อ่าครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ แนะนำหนังสือนะ เปลี่ยนชีวิตการลงทุนด้วย VI Hybrid นะครับ ก็หนังสือเล่มนี้นะ ผมก็เขียนจากประสบการณ์ตรงเลยนะครับ จากประสบการณ์ตรงเลยนะครับ ก็คือผมลงทุนแนวเนี้ยมาได้ประมาณสักก่อนก่อนหน้านี้ผมจะลงทุนแนวอ่าลงทุนระยะยาวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนวิธีนะครับ มาลงทุนแนวนี้นะ ซึ่งก็ผมก็ลงทุนในช่วงโควิดพอดีนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมเปลี่ยนชีวิตเลยนะครับ ก็คืออ่าได้หุ้นที่สามารถที่จะคล้ายๆว่าได้เป็นเด้งนะ ได้เป็นเด้งนะ ซึ่งก็ทั้งหมดก็จะเป็นประสบการณ์ที่ผมเขียนในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจอุดหนุนหนังสือนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ หรือว่า search เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตก็ได้นะว่าเปลี่ยนชีวิตการลงทุนแนว VI Hybrid โดยนายแว่นลงทุนนะครับ แล้วก็ซื้อออนไลน์ได้เลยนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจหุ้นเติบโตนะ ผมก็แนะนำอีกเล่มหนึ่งนะครับ มองหาหุ้นเติบโตตัวต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดตามกันได้เช่นเคยนะ ก็ search เข้าไปนะครับ หรือว่าไปหาตามร้านหนังสือ ถ้าไม่เจอก็ถามทางเจ้าหน้าที่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สองเล่มนะ เปลี่ยนชีวิตการลงทุนแนว VI Hybrid กับมองหาหุ้นเติบโตตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ